สวัสดีครับ วันนี้ No Name พาซิ่งนอกสถานที่อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อู่ เอส พี Smart Service ใครติดตามช่องผมนะครับ ผมมี อี เค Coupe นะครับ หรือ Civic Coupe รถน้องแดงของผมนะครับ จากครั้งที่แล้วที่บอกว่าสีทำไม่ดีแหละ ตอนแรกพูดตรงๆเลยนะครับ มันผุเขาไม่ได้เลาะสีออกนะครับ วันนี้เราทำสีชุดใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันโดยเฉพาะนะครับ วันนี้มีกูรูเป็นกูรูจาก Sikkens เป็นสีที่ผมอยากได้อยู่แล้วนะครับพอดีผมไม่เห็นรถของรุ่นพี่คันหนึ่งชื่อดังเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยทำสี แบรนด์นี้ออกมาแล้วโอ้โหสีตรงใจผมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำเรื่องสีนะครับ ว่าทำแบบไหนแล้วอยู่ได้นาน เดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้ช่างเตรียมพื้นหมดแล้วนะกำลังจะรอพ่นจริงแล้ว อันนี้คือเตรียมเสร็จสุดแล้วนะครับ ขูดถึงเหล็กเรียบร้อยอย่างที่เห็นภาพ ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมพ่นใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็เรามีการลอกกระจกหมดเลยนะครับ รอบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณเราได้ผู้ชำนาญจากสี Sikkens มานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า process ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องแนะนำพี่ปังก่อนนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญจากสี Sikkens ใช่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่พี่ปังแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อจริงชื่อนิวัฒน์นะครับ นามสกุลโมฮัมหมัดอิสมาอิลนะครับ
ครับ
ก็ชื่อเล่นพรรคพวกเรียกว่าบังครับ ครับ ก็ประสบการณ์ด้านสีรถยนต์ก็ประมาณ สามสิบกว่าปีครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับ พี่บังจะมาช่วยแนะนำแล้วก็มาพ่นสีรถของผมนะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับพี่บัง
ตอนนี้กำลังทำสีใกล้เคียงเพื่อจะทำเป็นรองพื้นก่อนครับ
ต้องเทียบสีใกล้เคียงก่อนใช่ไหมครับ
คือไม่ไม่ได้เทียบครับทำสีใกล้เคียงขึ้นมาเพื่อให้สีจริงทับหน้านั้นกบตัวได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น นะครับเป็นการประหยัดสีจริงทับหน้าไปด้วยเพราะว่าตัวสีแดงนะครับ
อ๋อ
บางตัวมันจะเป็นสีที่ค่อนข้างโปร่ง
เราก็เลยเอาสีขาวผสมสีแดงก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เป็นทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ ทู เค
ทู เค อ๋อ อย่างที่เคยคุยกันแล้วว่าเราเป็น ทู เค เต็มระบบทุกอย่างถูกไหมครับ
ครับ
ช่วยเรื่องอะไรครับทินเนอร์
ทำละลายนะครับ ให้พ่นง่าย
อ๋อ
พ่นง่ายขึ้นนะครับ แต่แต่ทินเนอร์ที่แห้งเร็วเกินไปก็ก็จะมีผลกับตัวสีกับตัวเคลียร์ทับหน้าเหมือนเหมือนกันนะครับ
ก็คือเดี๋ยวเราจะพ่นสีนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
พ่นรอบหนึ่งก่อน
หนึ่งรอบครับ
แล้วก็ค่อยพ่นสีจริงอีกรอบหนึ่ง
แล้วพ่นสีจริงทับหน้าอีกสองรอบ
อีกสองรอบ
ครับ
แล้วก็
ถึงจะ
พ่น
พ่นเคลียร์แลกเกอร์ครับ
clear lacquer ทับอีกทีหนึ่ง ตอนนี้พี่เขาพ่นสีแดงแล้วนะครับ รอบแรก อ่า สดตามสไตล์ที่ผมอยากได้เลยนะครับ เขาจะพ่นสีแดงอีกสองรอบนะครับ นี่ทางพี่บังพ่นสองรอบแล้วใช่ไหมครับพี่พ่นสีสองรอบแล้ว
ครับ สีสองสองรอบแล้วครับ
โอ้ความเนียนมันสว่างโดนแสงนี่แสงยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ
แสงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้จะเป็นสีแดงสดมากแดงแดงเลือดเลือดนก
โอ้แต่นี่ ใช่ ใช่มันเป็นแดงบูเก้นสีรหัสสีเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยเนียนเลย พอลอกด้วยแล้วก็สีไม่เป็นผิวส้มเลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะผมเห็นบางคันมันจะเป็นผิวส้มแบบ เป็นแบบเม็ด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 เต็มไปหมดเลยมันมันเกิดจากปัจจัยอะไรพี่
ขึ้นอยู่กับการใช้ลมแล้วก็การเดินกาด้วยครับ
อ๋อเดินกาด้วยฝีมือเอาง่ายๆฝีมือกับของถูกไหม
ครับ ครับ ถ้าของดีคนดีมันก็ก็งานออกออกมาก็ดีครับหรือของ ไม่ดีแต่คนดีมันก็สามารถทำให้งานนั้นดีขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง
อ่าต่อไปต้องทำอะไรต่อพี่
ก็เดี๋ยวเคลียร์ด้วยแลกเกอร์ตัวเคลือบเคลือบเงา
ชัวเครื่องเงาใช้ตัวไหนพี่
ตัวนี้เป็น Pro Express นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Auto Clear Pro Express นะครับตัวนี้ก็จะทำงานได้ทั้งงานซ่อมแผลและงานพ่นทั้งคัน
ครับผม พ่นทั้งคันใช่ไหมครับ
ครับพ่นทั้งคันก็ได้ซ่อมแผลก็ได้นะครับ
อืม
ซึ่งสามารถทำงานได้เร็วกว่าปกติได้ด้วยนะสำหรับงานซ่อมแผล
อ่าฮะ
ครับชั่วโมงหนึ่งสามารถขัดยาได้แล้วตัวนี้นะครับถ้าเป็นงานซ่อมแผลชิ้นเดียวสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็สามารถขัดยาได้ภายในชั่วโมงเดียว
เวลาผสมอะมันต้องผสมอะไรยังไงบ้างพี่จริงๆตัวเคลียร์
ก็ผสมตัว clear นะครับแล้วก็มีจะมีตัว hardener แล้วก็ทินเนอร์
ความเข้าใจผมก็คือจริงๆสีสวยละจะเนียนไม่เนียนก็อยู่ที่
ชั้น clear ด้วย
ชั้นเคลียร์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่ลองผสมดูอีกทีแล้วกันครับ มาดูเซตตัวเคลียร์นะครับให้พี่บังแนะนำนะครับคือเวลาเราพ่นสีเสร็จนะพี่อันนี้คือเซตเคลียร์
ครับ
ก็คือเคลือบเอาง่ายๆถูกไหมผมเข้าใจง่ายใช่ไหม
ครับทำทำให้ตัวสีนั้นมีความเงางามขึ้นมาเราพ่นสีเสร็จแล้วเราก็ต้องมีการ clear coat ลงทับหน้าอีกทีนึงเพื่อให้มันเกิดความเงางาม
เซตนี้ประกอบด้วยอะไรยังไงบ้างครับพี่
ตัวนี้จะประกอบด้วยตัว Auto Clear นะครับ Pro Express นะครับของ Sikkens นะครับ
ครับ
พร้อมด้วยตัว Hardener พี สามสิบห้า นะครับ
ครับ
และ Thinner Reduce Slow นะครับก็คือที่เราเรียกกันโดยปกติก็คือ
ครับ
Thinner แห้งช้าอะไรพวกนี้นะครับ
ทินเนอร์แห้งช้า
ตัวนี้ที่ผมใช้เป็นตัว Hard พี สามสิบห้า เนื่องจากว่าเราใช้พ่นทั้งคันนะครับเพื่อให้ตัว clear coat นั้นมีความแห้งตัวที่ช้าลง
ช้าลงนะครับ
นะครับเราจะสังเกตว่ามันเขียนว่าเป็นชื่อของ Pro Express
ครับ
คือการทำงานที่เป็นมืออาชีพที่เร็ว
เร็วอ่า
นะครับ เป็น Professional เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยนะครับเราสามารถปรับตัว Hardener แล้วก็ Thinner ได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเป็นงานซ่อมแผลชิ้นสองชิ้นที่เราต้องการความเร็วนะครับอาอาจจะลดเข้ากันชนพ่นเช้าเย็นออกอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ตัว Auto Clear Pro Express นะครับโดยใช้ตัว Hardener เป็น พี ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนทินเนอร์นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นทินเนอร์ Express นะครับ Express Dry
ถามแบบคนไม่รู้นะครับก็คือแล้วจริงๆเกรดพวก
ครับ
hard พวกเนี้ยเคลือบพวกเนี้ยมันมีกี่เกรดแล้วมันมันมันดูยังไงว่าดีไม่ดียังไงอะ
คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นตัวเคมีซึ่งซึ่งในแถบยุโรปเนี่ยผมคิดว่าในบรรดาเคมีต่างๆเนี่ยไม่แตกต่างกันนะครับ
ไม่แตกต่างกัน
ครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆยี่ห้อนะครับซึ่ง
หลายๆยี่ห้อ
บางท่านอาจจะทราบอยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองมองว่าคุณภาพเนี่ยดีแล้วถ้าเจอผู้ใช้งานที่มีศักยภาพที่ดีเนี่ย งานออกมาก็จะค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
local brand หรืออะไรก็ตามนะครับถ้าเจอ ผู้ใช้งานที่มีศักยภาพมันก็สามารถทำให้งานนั้นดีได้นะครับแต่ถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพ อย่างเช่นของ Sikkens อันนี้นะครับ ก็ทำให้งานนั้นมีมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
โอเคเอาง่ายๆก็คือต่อให้มีของดีเราก็ต้องมีคนที่มีความรู้แล้วก็คนที่ทำได้แล้วก็อุปกรณ์ที่ถึงถูกไหมครับ
ครับ และ มันมีหลายๆปัจจัยรวมกันนะครับเช่นการใช้ลมปืนพ่นสีห้องพ่นหรือว่าผลิตภัณฑ์และคน
อ่า
นะครับก็ทุกอย่างควรจะต้องสัมพันธ์กันนะครับ
โอเคก็ขึ้นอยู่คุณภาพทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ
ดังนั้นจริงๆทำสีอย่างที่ผมเคยคุยกันตั้งแต่เทปที่แล้วก็คืออย่าอย่านับที่ budget ถ้า budget มากๆก็ตามตาม
ครับ
budget อาจจะใช้ได้แป๊บเดียวพองบ้างทำหลายรอบบ้างแต่ถ้าเคลียร์แบบนี้ก็คือทีเดียวจบเลย
ครับ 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 ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพี่เขาพ่นต่อนะครับตอนนี้ช่างกำลังพ่น clear นะครับ เป็นตัวเคลือบเงานะครับหรือแลกเกอร์เนี่ยเขาเข้าใจง่ายๆนะครับรอบสุดท้าย เขาพ่น clear coat เสร็จแล้วนะครับนี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากพ่นสีแดงสองรอบนะครับก็สดแล้วนะ นี่คือ clear coat นะครับเดี๋ยวเขาจะต้องมีการขัดแต่งอีกนะ แต่ให้ดูความสดนะครับ นี่คือสีที่ผมอยากได้จริงๆนะครับขนาดแสงอาจจะส่องได้ไม่เยอะนะ ถ้าคุณดูในกล้องคุณจะรู้มันสดมากนะครับแล้วมันเนียนมาก ตรงใจเลยนะครับ อยากได้อยู่แล้วนะครับคือเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับพ่น step เดียวกันนะครับใช้สี Sikkens แล้วก็ใช้ Sikkens เต็มระบบเนี่ยเอาง่ายๆนะครับออกมาแบบนี้เดี๋ยวรอชมนะครับว่าขัดออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง